สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะนะครับไข่ Gashapon กันครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้โพสต์เข้าไปในตัวเพจของผมให้ดูแล้วนะครับว่า ไปไข Gashapon มาได้ตัวอะไรซึ่ง พอมองจากเขานะฮะ ก็รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะฮะมันก็คือ Gundam Barbatos นั่นเองนะครับจะเป็นร่างแรกนะครับ คือ Gashapon เนี่ยผมไม่ได้ไขมานานแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันใช้3เหรียญนะฮะในการขายหมายถึงเหรียญตู้ Gashapon นะ ตัวนี้150บาทนะครับผม ตามราคาเยนบนหน้าตู้เขาประมาณ300เยนนะฮะ ซึ่งเราไม่ได้เทียบกันตรงนั้นนะครับเพราะว่า Gashapon มันราคามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ย Gashapon ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วย ทีนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่า Gashapon สมัยนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับเยอะมากไหมนะฮะก็ที่แน่ๆไข่รูปไข่มันเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนมันไม่มีรูอากาศ เดี๋ยวนี้มันทำเป็นรูอากาศด้วย โอเคเราพูดไปเราก็แกะไปนะฮะ ซึ่งแกะยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นผมก็ได้รีวิว Gashapon เฮดซาคุไปนะครับ อันนั้นก็ราคาแพงกว่านะครับอันนั้น300บาทอันนี้150นะฮะโอเคเมื่อเราแกะออกมานะครับก็ได้ไข่เก็บไว้นะครับ1อันนะฮะเมื่อก่อนผมมีเยอะเลยเมื่อก่อนผมจะเล่นไรเดอร์นะ ตัว กันดั้มไม่ค่อยได้ไขโอเคนี่คือชื่อชุดของเขานะฮะ แต่ก็จะมีมุชะกันดั้มนะครับ ASWG 08นะฮะ Barbatos นะฮะมีกันดั้มวิงนะ แล้วก็ Superior อะไรเนี่ย Render เหรอ EMS 10นะฮะ MS 06S นะฮะซาคุเหรอ แล้วก็ RX 78-2 โอ้ แต่ว่าแน่นอน ตัวที่ผมได้นะฮะก็คือ Gundam Barbatos นั่นเอง แกะ
แกะ
ก็ตัว Gashapon มันจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะ เล็กนะฮะเล็กกว่า SD ประมาณ3เท่าได้นะฮะ แต่รายละเอียดนะครับ ก็ ถือว่าให้มาพอสมควรนะฮะ มีจุดขยับได้ด้วยแหละ ขยับต้นขาได้นะฮะแต่ขยับขาไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นจอย ล็อกมาให้นะครับมีลงสีมาให้นิดหน่อยนะฮะ ก็ผมมีความคิดเพิ่มเติมว่าเดี๋ยวผมจะคงจะต้องเอาไปทำสีเพิ่มนะฮะ ในแบบฉบับของตัวเองนะฮะก็คือตามสีเท่าที่มีนะครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นหน้าอกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปต่อสักครู่แล้วกันนะครับดาบน่ารักจัง แน่นอนนี่คือเขามันอยู่มา ในไข่ งอนิดหน่อยนะฮะไม่เป็นไร โอเคโอ้ตาสวยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปต่อแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Gashapon Barbatos นะฮะ เอายังไงดี ก็มีข้อต่อให้นะครับตรงที่ไหล่แล้วก็ตรงที่ ข้อศอกนะครับ ตัวขานะฮะเป็นจอยนะฮะ แล้วก็ตัวหัวนะฮะเป็นจอยนะครับ ตัวเอวนะฮะเป็นจอยนะฮะ ก็เป็นพลาสติกตันๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะ ตัวสีนะครับเขาลงสีเหลืองมาให้เฉพาะแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่ได้ลงสีมาให้นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะทำสีนิดหน่อยนะฮะเล็กน้อยก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากอีกลายหนึ่งกันดั้มคอนเวิร์กนะฮะ อันนั้นก็ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์จะ สมจริงกว่าอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะลองหยิบมาให้นะอาจจะไม่ใช่บาบาทอสนะฮะเดี๋ยวถ้าได้ตัวไหนก็เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมอาจจะเป็นคลิปที่ทำสีเจ้าตัวนี้ก็เป็นได้นะฮะสวัสดีครับ